พี่อ๋องมาเลยตลาดตอนเย็นเป็นยังไงบ้างคะวางแผนเผื่อวันพรุ่งนี้ให้หน่อย
ก็ ตอนนี้ดูก็คือมี
ค่ะ
ถ้า <coughs> ใกล้ๆมีหนึ่งหกหนึ่งหกแปดห้านะครับถ้า
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดเริ่มแบบหลุดต่ำกว่าก็ เอ่อต้องเริ่มระวังแล้วแต่ว่าถ้าแบบเต็มที่เลยคือหนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นแนวเดิมที่บอกไว้ว่าถ้าถ้าเกิดมันเอ่อหลุดต่ำกว่าเนี่ยอาจจะเริ่มเป็นสัญญาณเซ็ตที่ที่อ่อนตัวลงมานะครับก็เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ ที่เหมือนยังขึ้นอยู่ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมองอย่างที่บอกไปนะครับว่ามาจาก เอ่อตัวของเรื่อง Windows Dressing นะครับที่อาจจะมีแรงซื้อเข้ามาทำให้ดัชนีมัน เหมือนกับประคองตัวได้อยู่นะครับ
ค่ะ
เราก็โอเคแหละก็ยังเล่นเป็นภาพของของการเทรดได้นะครับแต่ว่าถ้า เอ่อซื้อ ถืออย่างเงี้ยนะครับอาจจะแนะนำเก็บกระสุนรอไว้
อืม
ช่วงแบบเซ็ต ปรับตัวลงมาแถวพันหกอีกทีหนึ่งนะครับน่าจะน่าจะได้ต้นทุนที่เปรียบได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อถ้าดูตอนนี้สถานการณ์ก็เอ่อน่าจะไปโฟกัสเรื่องของตัว inverted yield curve นะครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันตัวตัวภาวะตลาดนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นแถว หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ก็เป็นเป็นจุดมอนิเตอร์นะครับถ้า ต่ำกว่าก็ต้องระวังนะครับพรุ่งนี้ก็ประชุมกนง.นะครับ
ค่ะ
น่าจะคงดอกเบี้ยแหละนะครับแต่ว่าเมสเสจ
อืม
หรือมุมมองอ่ะนะครับก็ ต้องอาจจะต้องดูเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดมีสัญญาณการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับหรือว่า ตลาดอาจจะมองแบบคือแต่ก่อนเนี่ยมอง คงดอกเบี้ยทั้งปีนี้เลยนะครับไปขึ้นปีหน้าแต่ว่า ดูแล้วสถานการณ์ที่มัน เงินเฟ้อเร่งตัวจากราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะทำให้ต้อง มีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่
ค่ะ
ที่อาจจะตลาดไม่ค่อยชอบนักนะครับหรือว่าพวก ตัวมุมมองเศรษฐกิจการเติบโตของ
ค่ะ
จี ดี พี ในปีนี้ก็อาจจะมีการ ปรับประมาณการลงนะครับก็ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนต่างประเทศก็จะเป็น จี ดี พี สหรัฐในไตรมาสหนึ่งนะครับที่จะ รายงานเข้ามาไตรมาสสี่นะครับโทษทีเป็น จี ดี พีในไตรมาสสี่นะครับที่จะ
ค่ะ
รายงานเข้ามานะครับก็
ค่ะ
เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามนะครับ ส่วนตัวหุ้นนะครับก็ ตอนเช้า ตัว บี เจ ซี นะอืมนะ
ค่ะพี่อ๋อง
ก็ยัง ถือว่าถ้าไม่ต่ำกว่ากรอบล่างที่บอกไปนะครับก็ยัง ตามได้อยู่นะครับด้านบนก็จะมีแถวประมาณ
อืม
สี่สิบถึงประมาณสี่สิบเอ็ดบาทนะครับก็ภาพ ตัว ยอดขายนะครับ same store sales ก็น่าจะกลับมาเป็นบวกได้ใน ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับจากที่ติดลบมาอย่างต่อเนื่องนะครับภาพผลการดำเนินงาน ฟื้นตัวเด่นในปีนี้นะครับแล้วก็กระทบจำกัดจากพวก ต้นทุนพลังงานว่าในส่วนของเงินเฟ้อนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็เป็นเถ้าแก่น้อยนะครับตัว ที เค เอ็น นะครับก็ ใช้กรอบล่างแนวเดิมนะครับที่ บอกไว้นะครับอยู่ที่แถวแถว บริเวณประมาณ บริเวณประมาณ เจ็ดจุดเก้า ป่ะนะครับหรือ
ค่ะพี่อ๋อง
อ่านะครับถ้าต่ำกว่าเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับด้านบนมีประมาณแถวประมาณใกล้ๆประมาณเก้าบาทนะครับ
ค่ะนั่ง
ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยก็ เป็นยังเป็น short นะครับ ซี ดี เอ็ม
ค่ะ
เปิดเหมือนเดิมที่บอกไว้นะครับก็คือ ที่ระดับ บริเวณ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะครับถ้าเห็น
ค่ะ
สูงกว่าหนึ่งศูนย์สองสามคัดร้อยด้านล่างมีเก้าเก้าหกถึงประมาณ หนึ่งพัน จุดนะครับแล้วก็
อืม
ตัว ในส่วนของทองคำก็ยังเป็น ภาพสำหรับการเวทเนซีก่อนละกันนะครับเพราะว่า ด้านของทิศทางเนี่ยอาจจะยังดู ไม่ค่อย ชัดนักสักเท่าไหร่ครับก็เป็นขอดูทิศทาง
ค่ะ
ชัดเจนกว่านี้ก่อนนะครับผมครับ
อืมได้ได้ค่ะพี่อ๋องเนี่ยแนวโน้มนะคะน้ำมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ยังเป็นการแกว่งในกรอบอะนะครับอยู่ที่กรอบล่างเก้าสิบ ถึงประมาณหนึ่งร้อยเหรียญนะครับส่วน
อืม
ตัวด้านบนเนี่ยก็ประมาณแถวร้อย ร้อยสิบห้าถึงประมาณร้อยยี่สิบเหรียญนะครับอาจจะเป็น
อืม
ลักษณะการการแกว่งตรงนี้ไปก่อนนะครับส่วนถ้า
ค่ะ
ยิงกับตัวที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเป็น เป็นสผ.นะครับอันนี้ติดตามแถวประมาณหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะครับถ้า
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าเนี่ยก็ยังยังดีอยู่นะครับหวังภาพแบบการขึ้นไปทดสอบแถว บริเวณประมาณไฮเดิมได้อยู่ครับผมครับ
ค่ะ ได้เลยขอบคุณคำแนะนำจากพี่อ๋องค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำจากคุณอ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะก็ยังคงมอง